ครับวันนี้เราจะมาตัดทุเรียนที่เราทาบกิ่งไว้นะครับซึ่ง ทาบทิ้งไว้ประมาณได้สองเดือนแล้วนะครับได้สองเดือนแล้วนะครับเนี่ย ซึ่ง ติดดีแล้วแล้วก็แกะพลาสติกออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดยอดอ่า กิ่งเมล็ดพันธุ์ออกไปแล้วนะครับเหลือแต่กิ่งพันธุ์ดี ส่วนวันนี้เราก็จะมาตัดออกจากต้นแม่ นะครับ จากต้นแม่ของจริงของเขา นะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งซึ่งทุเรียนชุดนี้นะครับเมล็ดพันธุ์ก็ออกจากสวนตรงนี้นะครับโดยที่เราไม่ได้ซื้ออะไรมีซื้ออยู่อย่างเดียวก็คือถุง ถุงพลาสติก นะครับมีซื้ออยู่อย่างเดียวก็คือถุงพลาสติก ครับเดี๋ยว เราจะตัด ให้ดูนะครับใกล้ๆ ลองตัวนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งเราบากไว้แล้ว ตัดออกจากต้นเลย เราก็จะมีไม้มาดามไว้ เราก็ตัดเชือกออก เชือกอยู่ไหนมั่งเนาะ ตัดทีเดียวเลย นี่ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ครับตรงนี้เราก็จะตัดออกอีกหน่อยนึง เดี๋ยวไปเล็มเอากรรไกรคมๆเล็ม ซึ่งตรงนี้นะครับรอยที่ติดไปแล้วนะครับที่เห็นอยู่ อันนี้ติดเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ดาม นะครับซึ่งไม้ก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อย นะครับ เสียบตรงนี้แล้วก็ มัดต้นเขาไว้ นะครับแบบนี้นะครับ นะครับติดเรียบร้อย โอเคนะครับ นะครับอันนี้จะโดนแมลงกินหน่อย อันนี้คือ กิ่งเมื่อกี้ที่ผมตัดต้นออกไป นะครับ ซึ่งต่อไปนี้อันนี้พวกนี้ก็ จะโดนโดนตัดเหมือนกันหมด เดี๋ยวหากรรไกรก่อน ครับ อันนี้ที่รอยผมบากทิ้งไว้ เห็นไหมครับนี่ครับ รอยตรงนี้รอยที่บากทิ้งไว้ตั้งแต่ เที่ยวก่อนนู้นตอนนี้เราก็จะมาตัดตรงนี้ออก ตัดขาดจากต้นแม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ตัดขาดจากต้นแม่ ซึ่งกิ่ง ด้านข้างนี้ผมตัดไว้เที่ยวเที่ยวก่อนนู้นแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดออกจากต้นแม่ทั้งหมดเลย ด้วยติดสนิทดีมากเลยนะครับเนี่ยไม่มี ไม่มี รอย แบ่งเลย นี่ นี่ เรียบร้อยติดสนิทมากได้กิ่งพันธุ์ดี ติดสนิท อย่างดีเลย นี่ครับ นี่ ชุดนี้จะมีทั้งหมดสิบต้น ครับได้กิ่งกระโดงด้วย ได้กิ่งกระโดงกิ่งสวยงาม เลยนะครับทีนี้เราก็จะไปอนุบาล ไปอนุบาลอีก ปีนี้จะยังไม่ปลูกนะครับจะปลูกปีหน้า ทีนี้จะไปอนุบาลแล้วก็จะเสริมขา ต่อเนื่องต่อเนื่อง ตัวนี้ต้องแกะออกให้หมดนะครับพลาสติกเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปรัดลำต้นเขา ต้องแกะออกให้หมด เชือก ปลอชุดนี้รู้สึกจะแข็งหน่อย ดามต้นให้เขาให้ตรง นะ เรียบร้อย พอจะแข็งหน่อย ต้นที่มันไม่ตรงนี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะปรับสภาพสรีระเขาเอง ครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวเราจะนำกลับไปไว้อนุบาลต่อ นะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นขนาดนี้ก็ ที่เขาขายกันอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบบาท ครับแต่ว่าของเรานี่ มันโตกว่าตรงนั้นตรงที่ว่าเรามาเสียบยอดเอา อ่าไม่ใช่เสียบยอดนะทาบกิ่งเอา เราเลือกเอากิ่งที่มันดีๆออกมาเลย เราเห็นกิ่งพันธุ์เลย ในสายตาเราเลย ไปกลับไปอนุบาลต่อ ชุดนี้ นะครับทาบกิ่งเมื่อวันที่แปดเดือนเจ็ด ทับหกหก วันนี้เรามาตัดวันที่หนึ่ง เดือนเก้า นะครับก็เท่ากับว่าเกือบเกือบจะสองเดือน พอดีนะครับ ครับ นี่ เรียบร้อยไปอนุบาลต่อ